ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกล้องบันทึกหน้ารถ สำหรับรถบรรทุกนะครับเป็นกล้องสี่ channel นะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาโชว์หน้าจอพร้อมกันสี่จอเลยนะครับ กดสลับจอครับ จอด้านหน้า ด้านหลัง ซ้าย ขวานะครับ สามารถที่โชว์พร้อมกันสี่จอได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เกียร์ถอยหลังดูนะครับ ก็จะสลับเพื่อมาเป็นกล้องถอยหลังให้เราเลย ส่วนเส้นตัวนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะครับปรับขึ้นลงได้ อันนี้จะเป็น เปิดไฟฉุกเฉินครับ ก็จะขึ้นมาเป็นกล้องซ้ายขวาพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ กล้องละกล้องซ้ายก็จะขึ้นมาตัวนั้นคือกล้องซ้ายนะครับ พอ ปิดไฟเลี้ยวก็จะกลับมาเป็นสี่จอเหมือนเดิมเปิดไฟเลี้ยวด้านขวาครับ โชว์จอขวา กล้องก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับกล้อง จอก็จะมีขนาด เจ็ดนิ้วนะครับจอตัวนี้ ตั้งหน้าคอนโซลนะครับ สนใจติดต่อร้านเทคโฟคาร์โลตัสโคราชได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด ห้า เก้า เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ หก เก้า สี่ แปด ครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับ เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครับผมขอบคุณครับ